สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำวิธีดักคอสแกมเมอร์อย่างไรให้มันสะใจนะคะ ให้มันไปไม่ถูกค่ะ ทุกคนเนี่ยเวลาที่ส่งข้อความมาถามแอดมินเสร็จเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองกำลังคุยกับสแกมเมอร์ ก็จะไม่รู้ว่าจะตอบมันยังไง เพราะว่าสแกมเมอร์เนี่ยเขาจะถูกอบรมมาอย่างดีว่าพูดโน้มน้าวอย่างไรให้เหยื่อเนี่ยเชื่อใจเขาและยอมจ่ายเงินนะ พวกนี้เนี่ยเขาจะทำงานเป็นทีมนะคะ จะมีคนหนึ่งเนี่ยคอยมาพูดจาหวานๆกับเรา หลอกให้เราตายใจหลงรักเขาเชื่อฟังสิ่งที่เขาพูดทุกอย่างนะ และหลังจากนั้นก็จะมีอีกกลุ่มนึงนะทำตัวเป็นคนส่งของหรือเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ย พวกนี้ก็จะมาอ้างแล้วล่ะนะ ทีนี้ถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ย เรามาเริ่มดักคอสแกมเมอร์ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ อย่าให้มันมีโอกาสนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย พอมันไปถึงขั้นตอนที่ หลอกเอาเงินจากกระเป๋าเราเนี่ย หากเราปฏิเสธไม่รับของเนี่ย มันก็จะเล่นมุกที่ว่าทวงเงินคืน เพราะว่าฉันจ่ายเงินไปแล้วนะ คุณไม่รับของเนี่ย คุณต้องจ่ายเงินฉันคืนนะ เพราะว่าฉันซื้อของแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ สองก็คือมันจะอ้างว่าในกระเป๋าเนี่ยตรวจเจอว่ามีเงินสดนะ ถูกปรับนะ คุณต้องไปเคลียร์เงินถึงจะได้กระเป๋าหรือว่าพัสดุที่เขาส่งมานะ สามก็คือก็จะอ้างว่าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะ ใช้ข้อนี้นะมาข่ม ผู้รับเงินนะคะ สี่นะ ถ้าไม่มีปัญหาก็จะอ้างว่าให้จ่ายค่าภาษีนะ มีการเรียกเก็บจากศุลกากรนะ ห้าก็คืออ้างว่าให้จ่ายค่านำส่งสินค้าถึงบ้านนะ ก็จะมีประมาณ5ข้อนี้แหละนะที่เขาใช้บ่อยๆนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะว่า เวลาที่เราคุยกับใครก็ตามออนไลน์เนี่ย ครั้งแรกที่เขาทักเข้ามานะเขาก็จะบอกเราว่าเขาต้องการมาเป็นแฟนของเรานะโอ้โหคนอะไรนะคะคุยกันยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะ จะขอเราเป็นแฟนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อความของนักต้มตุ๋นโดยทั่วไปนะคะจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเกิดในเอเชียแต่ไปโตที่เมืองนอกนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าตัวเองมีหน้าที่การงานดีนะคะ อย่างเช่นคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็น engineer ก็คือวิศวกรนะคะ พอคุยไม่นานเนี่ยมันก็จะหาเรื่องซื้อของให้เราแล้วล่ะนะ อย่างเช่นคนนี้เนี่ยก็จะแกล้งว่าโทรศัพท์ตัวเองเนี่ย ถูกหมาทำหน้าจอแตกนะคะ จะไปซื้อ iPhone 13 มาใช้นะคะ โอ้ยทีนี้คนอะไรใจดีใจดีนะคะ บอกว่าฉันซื้อมา3เครื่องนะคะ เครื่องหนึ่งเนี่ยสำหรับฉัน อีกเครื่องหนึ่งสำหรับเธอ และเครื่องที่3เนี่ยสำหรับคุณแม่ ก็คือคุณแม่ของผู้ชายนั่นแหละนะคะ แล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวจะแพ็คส่งของให้นะ และคุณแม่ฉันเนี่ยให้เงินคุณเงินสดอีก 10,000 เหรียญค่ะ โอ้โห เนี่ยส่งวิดีโอมาให้ดูด้วยนะคะว่ามีเสื้อผ้าอย่างอื่นนิดๆหน่อยๆเข้าไปด้วยนะ และเน้นย้ำว่าฉันจ่ายค่าขนส่งไปแล้ว 2,500 ดอลลาร์ค่ะ นักต้มตุ๋นหรือสแกมเมอร์เนี่ยก็จะเน้นย้ำให้ดูนะคะว่า เขาได้จ่ายเงินไปแล้วจำนวนนี้นะคะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ 79,000 กว่าบาทนะคะ และบอกอีกด้วยว่าเมื่อคุณได้รับของแล้วนะคะ ค่อยมาขอบคุณคุณแม่ทีหลังนะ ที่ให้เงินสดคุณไปตั้ง 10,000 เหรียญค่ะ และส่วนใหญ่คนที่จะมาหาข้อมูลเนี่ยหรือมาเจอแอดมินเนี่ยแสดงว่าคุณผ่านขั้นตอนพวกนี้มาจบแล้วล่ะนะ มันถึงคราวที่ มีการแจ้งว่าส่งของมาเรียบร้อยนะ หรือไม่ก็คือมีคนแจ้งว่าให้คุณจ่ายเงินอ่ะ คุณถึงจะเริ่มสงสัยนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเขาส่งแบบนี้มานะคะ บอกเขาไปเลยว่าให้คุณสามแดงต่อศุลกากรเขาพอนะ เมืองไทยเนี่ยเขาอนุญาตให้นำเงินสดเข้ามาได้นะคะ แค่แจ้งรายการให้กับศุลกากรนะ ก็ไม่ต้องเสียภาษีแล้วล่ะนะ ข้อ2เนี่ย บอกมันไปเลยว่า ขอใบเสร็จด้วยนะคะ เพราะว่าศุลกากรเนี่ยเวลาเขาคิดภาษีเนี่ยเขาคิดจากราคาสินค้ามาเรียกเก็บเนี่ยฉันจะได้ยื่นใบเสร็จใบนี้ให้เขาดูนะคะว่าราคาสินค้าเท่าไหร่ เขาจะได้คิดภาษีตามนั้นนะ 3ก็คือขอเลขที่ติดตามเขาด้วยนะ ว่าจะโทรเช็คกับศุลกากรไทยนะ เรามีสายด่วนอยู่ คุณโทรไปกลิ้งเดียวรู้เลยค่ะว่าส่งมาจริงหรือว่าส่งมาปลอมนะคะ 4 ถ้ามันแจ้งว่าเราเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะ บอกมันไปเลยค่ะว่าเงินที่คุณส่งมาไม่ใช่เงินสกปรกนะ ฟอกเงินเนี่ยแปลว่าเงินที่คุณได้มา เป็นเงินที่หนีภาษี เป็นเงินที่ค้ามนุษย์ เป็นเงินพวกยาเสพติด เป็นเงินอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ที่ผิดกฎหมายถึงจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะ และอีกอย่างคือเรายังไม่ได้รับเงินเลยนะฮะ อย่ามากล่าวอ้างว่าฉันเจอข้อหาฟอกเงินนะ ถ้าใครเจอแบบนี้บอกมาเลยว่าพ่อฉันเป็นตำรวจนะ เดี๋ยวขอปรึกษาคุณพ่อก่อนนะ ข้อ 5 นะคะ ถ้ามันอ้างว่า จะต้องจ่ายค่านำส่งสินค้าถึงบ้านเนี่ย บอกมันไปเลยค่ะว่าการนำส่งสินค้าเนี่ยเขาส่งฟรี ไม่มีใครมาเก็บค่าใช้จ่ายในการนำส่งสินค้านะคะ แล้วข้อ 6 นะคะ ถ้าเกิดว่ามันแบบเล่นเอาดื้อๆนะคะว่า ขอคืนเงินนะ ถ้าคุณไม่รับของหรือว่าทำให้ของฉันเสียหายเนี่ยค่ะ บล็อกมันไปเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปคุยกับมันอีกต่อไป ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ว่าอุ๊ยฉันอุตส่าห์ได้คนรักมาแล้วนะคะ ถ้าฉันบล็อกไปแล้วเนี่ย ฉันต้องเสียเวลาหาคนใหม่อีกนะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ คนแบบนี้มันเป็นนักต้มตุ๋นนะ บล็อกเลยค่ะ คุณแค่ปิดโทรศัพท์นะ ไม่ต้องไปอ่านข้อความที่มันส่งมาอีกนะ คุณก็จะไม่มีปัญหาพวกนี้แล้วนะคะ 7 ถ้ามันอ้างว่าถ้าเราไม่จ่ายเงินนะ เดี๋ยวมันจะแจ้งความ เอาตำรวจมาจับเราเนี่ย บอกเขาไปเลยค่ะว่าเชิญแจ้งได้เลยค่ะ และบอกด้วยว่าไปแจ้งที่สน.ไหน เดี๋ยวเราจะโทรไปสน.นั้นน่ะไปเช็คดูว่ามีคนแจ้งความจริงหรือเปล่านะ คุณก็สามารถไปเช็คเบอร์โทร ของสน.นั้นได้นะคะ ไม่ต้องไปเอากับมันนะ คุณเช็คเองทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ ว่าสน.นั้นเบอร์โทรอะไรนะ และโทรไปเช็คกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยค่ะ แค่จำไว้อย่างเดียว ห้ามโอนเงินออกเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเนี่ยโหตามยากนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเผลอโอนเงินไปแล้วเนี่ย มันไม่มีวิธีอื่นนะ นอกจากว่าคุณไปที่สถานีตำรวจไปแจ้งความ ลงบันทึกไว้ และอายัดบัญชี ที่คุณโอนเงินเข้าไปนะคะ เพราะว่าพวกนั้นมันเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ ไปอายัดบัญชีเลยนะ เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะมีหมายเรียกให้ผู้รับเงินเนี่ย ก็คือเจ้าของบัญชีนั้นเนี่ย มาคืนเงินนะคะ โอเคจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย